ไม่ต้องคิดเยอะอยากได้รถครอบครัวที่คุ้มค่าครบจบในคันเดียวต้อง Hyundai H วัน คันนี้เลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่ไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับเราอยู่กับรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถสไตล์ครอบครัวเป็นรถตู้นะครับอเนกประสงค์นะคันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนสภาพสวยๆนะครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ Hyundai H วัน Elite ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้สีดำยอดนิยมด้วยนะครับใครกำลังมองหานะครับผมบอกได้เลยว่าข้อดีของเขาเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาราคาเนี่ยถือว่าประหยัดมากๆประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยหกแสนบาทเลยนะครับที่สำคัญครับเครื่องยนต์อัตราการเร่งดีและก็ประหยัดน้ำมันด้วยใครสนใจรถคันนี้นะครับไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มต้นดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับ Hyundai H วัน Elite คันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีดำยอดนิยมนะครับฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีริ้วรอยสภาพสวยๆกระจังด้านหน้านะครับตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมนะครับแล้วก็นี่ครับโลโก้ Hyundai นะเป็นตัว H คันนี้ครับกระจังด้านหน้าไม่มีรอยหินกระเทาะสภาพสวยใหม่ครับสำหรับไฟด้านหน้าของรถคันนี้นะครับเขาใช้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนส์ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกซึ่งกันชนด้านหน้าก็สภาพสวยครับสภาพแบบนี้นะครับถือว่าหายากน่าใช้งานครับและนี่ก็คือสภาพห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องคานหน้าเดิมนะครับห้องเครื่องก็เรียกได้ว่าสวยสะอาดพร้อมใช้งานน็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีการชนหนักมาก่อนคันนี้ก็ไม่เคยมีการทำสีมาก่อนนะสวยครับเรียกได้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาสภาพรถดีมากๆเลยนะสำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุดนะครับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรเวลาขับรถขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยสบายๆนะกำลังเหลือเฟือแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของรถคันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะหากใครนะครับที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวระยะทางไกลๆคันนี้นะครับถือว่าน่าใช้งานแล้วก็ราคาคุ้มค่ามากครับล้อแม็กลายเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสวยๆไม่มีริ้วรอยเลยนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเป็นปีใหม่ดอกยางเต็มแก้มยางหนานะครับคันนี้ก็เป็นขอบ สิบแปด นิ้วซุ้มล้อไม่มีรอยแตกหักสามารถใช้งานได้ยาวๆครับรถเข้าใหม่คันนี้นะครับรถตู้หรู สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับคันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยประหยัดครบฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มนะครับใครที่ชอบรถคันนี้นะครับห้ามพลาดเลยกับราคาที่ประหยัดเกินครึ่งล้านนะและที่สำคัญครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพสวยๆแบบนี้นะครับถือว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะด้านข้างของรถคันนี้นะครับเรียกได้ว่าสภาพสวยไม่มีริ้วรอยมีการติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคันนะประตูด้านข้างนี่ก็เป็นบานสไลด์นะครับเปิดใช้งานง่ายนะนอกจากนั้นนะครับในส่วนของที่นั่งภายในเนี่ยเขาออกแบบเป็นสีเบจนะครับซึ่งเป็นสีออกแนวครีมนะครับซึ่งทำให้ภายในเนี่ยดูสว่างดูกว้างนะครับแล้วก็เบาะที่นั่งภายในเนี่ยเป็นเบาะเหมือนกึ่ง วี ไอ พี seat นะครับซึ่งนั่งสบายมากๆทุกที่นั่งเลยนะหากใครที่กำลังมองหาอยู่เอาไว้ใช้งานคันนี้นะครับราคาตอบโจทย์มากๆเลยครับกับสภาพแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานครับด้านท้ายของ Hyundai H วัน Elite นะครับคันนี้ก็สภาพสวยๆครับไฟท้ายเป็น LED มีในส่วนของสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามกล้องมองหลังมีให้ใช้งานนะครับแล้วก็กันชนด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยเปิดขึ้นมาดูครับด้านท้ายเราจะเห็นได้ว่า ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็สามารถปรับใช้ได้ตามความต้องการเลยนะในส่วนของที่นั่งเนี่ยมันสามารถเลื่อนปรับได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมด้านท้ายเนี่ย sealer เดิมไม่เคยมีการชนหนักมาก่อนครับภายในของรถคันนี้นะครับสภาพสวยใหม่เลยนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยมีการรักษาสภาพรถดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Hyundai H หนึ่ง คันนี้ก็เป็นรถตู้พรีเมียมนะครับสิบเอ็ดที่นั่งซึ่งห้องโดยสารภายในเนี่ยมีความกว้างมีความใหญ่นะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับถือว่าเป็นรุ่น top Option เต็มเพราะว่ามีหน้าจอมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแคมเมรามีแอร์ปรับอากาศแถวหลังสามารถปรับอุณหภูมิแยกจากด้านหน้าได้แล้วก็มีทีวีเพดานมาให้ใช้งานด้วยอย่างคันนี้นะครับสภาพเบาะคือไม่มีรอยฉีกขาดเลยและคันนี้นะครับประวัติสวยๆนะครับเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนมีในส่วนของ book service นะครับเข้าสู่ทุกระยะด้วยและคันนี้นะครับนี่คือรุ่น Elite สองจุดห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน โลแต่ว่าถ้าเฉลี่ยต่อปีนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยมีการใช้ตกต่อปีประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นถือว่าเป็นการใช้งานที่ไม่เยอะแล้วก็ปกติครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในส่วนของรถ Hyundai H หนึ่ง เนี่ยที่อยู่กับเราตอนนี้นะครับถือว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับเพราะว่ามากี่คันกี่คันก็ขายออกไปเร็วทุกคันและที่สำคัญครับสภาพคันนี้สวยใหม่เลยนะครับประวัติสวยอุปกรณ์ครบ book service มีแล้วก็มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนด้วยคันนี้พวงมาลัยสภาพนี้คือไม่มีรอยถลอกเลยนะครับคุณผู้ชมและใครนะครับที่ต้องการใช้งานรถคันนี้นะครับ feel ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยไม่เหมือนรถตู้ธรรมดานะครับเพราะว่าในเรื่องของการปรับเบาะที่นั่งของคนขับหรือว่าผู้โดยสารที่อยู่ด้านหน้านะครับถือว่าสามารถปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคันนี้นั่งขับขี่เนี่ยก็คือสบายมากๆเลยครับหน้าจอเครื่องเสียงนะครับเรียกได้ว่าเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็สีสันสวยงามครับคันนี้ก็เป็นจอแบบ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่เลยนะแล้วก็เป็นแบบ touch screen ด้วยซึ่งสามารถใช้งานง่ายนะและถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมสัญญาณมือถือนะครับตรงนี้ก็สามารถใช้ระบบ G-Map ได้นะหรือว่า Google Map นั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับยังมีในส่วนของแอปพลิเคชันอย่างเช่น YouTube Netflix หรือว่า Play Store ก็โหลดแอปพลิเคชันที่คุณต้องการใช้งานในหน้าจอตัวนี้ได้เลยครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ห้องโดยสารตอนหลังของ Hyundai H หนึ่ง คันนี้ต้องบอกก่อนว่าฟังก์ชันเขาจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีจอเพดานก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้คนที่นั่งแถวหลังไม่ต้องกลัวร้อนครับมีแอร์เพดานจนถึงแถวสามเลยนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานที่สะดวกสบายนะครับแล้วก็ Option ต่างๆนะครับอำนวยความสะดวกในเรื่องของการนั่งมากๆเลยนะเดินทางไกลนะครับไปได้ทั้งครอบครัวนะครับเรียกได้ว่าครอบครัวใหญ่ขนาดไหนไปรถคันนี้คันเดียวเนี่ยคุ้มแน่นอนสภาพของห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยเบาะหนังนี่คือไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสภาพสวยใหม่ครับแอร์ปรับอากาศห้องโดยสารตอนหลังนะครับก็สามารถปรับอุณหภูมิแล้วก็แรงพัดลมนะครับแยกจากด้านหน้าได้นะใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากครับรถคันนี้นะครับประหยัดไปเกินกว่าครึ่งล้านนะครับแล้วคุณรออะไรอยู่กับรถสวย Option ปังราคาเด็ดแบบนี้นะครับนี่คือ Hyundai H หนึ่ง รุ่น สองจุดห้า Elite ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับตอนเปิดตัวนะครับราคาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทแต่วันนี้ ONE ทู ออโต้ นะครับประหยัดได้ถึง หกแสน บาทเลยนะครับและใครสนใจรถคันนี้เราขอเสนอขายเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อได้ที่ ONE ทู ออโต้ ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับช่องทางอื่นนะครับเรายังมีในส่วนของ Facebook TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วันทูออโต้ ดอท คอม ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยข้อมูลครบถ้วนสามารถดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับอย่ารอช้าโดยเด็ดขาดนะครับสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับและผมการันตีให้เลยว่ารถทุกคันของเรานะครับเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอนที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับยังมี warranty ให้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยสิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของ ONE ทู ออโต้ ได้เพราะ ONE ทู ออโต้ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับสวัสดีครับ
One two Auto จัดให้ทุกคนไม่ ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค